ขาดยาก็บอกเหม็นออกกำลังกายทั้งสไบโจงกระเบนเพื่อนะครับแหม อยากได้จัดนะครับออกกำลังกายยังใส่ไม่รู้ใส่เพื่ออะไรไม่ต้องการความทะมัดทะแมงเลยนะครับดูครับสภาพ มีนี่นะครับเขาเรียกว่าอะไรโค้ชนะครับแหมเรามาดูคลิปนะครับนี่เป็นไงครับ เหมือนตอนแบกปูน <laughs> ยกขึ้นแบกปูนนะครับมา ฝึกไว้เพื่อมาทำงานในประเทศไทยนะครับนี่มีคนมีโค้ชด้วยฟิตเนสโค้ชคอยกำกับแบกต้องแบกอย่างนี้นะยกหลังตรงๆนะเดี๋ยวปูนเขาหล่นไป <laughs> จะเกิดปัญหาได้นะครับ แล้วเขาเป็นอะไรก็ต้องเอาธงชาติ <laughs> มาทำเป็นชุดโอ้โหดูครับ ออกกำลังกายนะครับต้องการชุดที่มันทะมัดทะแมงคล่องตัวแต่ไม่ได้ต้องการเคลมอ่ะการต้องการเคลมมันสำคัญกว่านะครับ <laughs> เดี๋ยวมาดูคอมเมนต์กันครับ คนไทยรู้สึกยังไงบ้าง นึกถึงปูนเลยนั่นไงมาแล้วนะครับ ส่วนอื่นบริหารได้ยกเว้นสมองใช่ครับสมองนี่มันบริหารยากครับต้องการความรู้อย่างเดียวนะครับ คิดได้ยังไงนะครับ เขมรใส่ชุดไทยเพลงประกอบก๊อปปี้ ที่ผมไม่ได้เปิดเพลงครับเพราะว่ามีลิขสิทธิ์ก็เลยไม่ได้เอามาลงมานะครับแต่เขาก๊อปปี้เอาเพลงไทยเนี่ย ชัวร์นะเขาประเทศเขาไม่มีลิขสิทธิ์ครับ ก๊อปปี้ช้ำนะครับ ขนาดนี้ต้องรักษาแล้วครับมันบ้าคลั่ง <laughs> ควรพบแพทย์ด้านจิตเวชด่วนโอ้โห กลัวหมอจิตเวชจะปวดหัวนะกว่าเดิมนะครับ แล้วบอกอยากบอกเปลี่ยนว่าออกกำลังกายแล้วก็ออกกำลังกายสมองบ้างนะสู ชุดจะสวมอยู่ที่ไม้แขวนใช่ครับโอ้โหเบ้าหน้านี่ไม่ได้เลย <laughs> เบ้าหน้านี่ขัดมากเลยครับ เป็นประเทศที่คลั่งไคล้ธงชาติใช่อะไรก็ไม่รู้นึกไม่ออกเอาธงชาติมาทำนู่นทำนี่ดีนะไม่ตัดเป็นกางเกงใน <laughs> เขาจะมีโอกาสหายไหมคะ <laughs> แต่คอจะไม่สร้างสรรค์พัฒนาลายผ้าใหม่ๆเลยดีนะครับให้มันดักดานอย่างนี้แหละสมองเขาคิดได้แค่นี้นะ <laughs> ให้อยู่จมปักที่เดิมนี่แหละเพื่อนั่นนะครับผมถึงถามว่าเพื่อออกกำลังกายทำแบบนี้เพื่อ ใส่ไป ว่ายน้ำให้ดูหน่อยดูนี่พันผ้าพันคอตายพันแข้งพันขาครับ เพลงทำนองเพลงไทยอีกใช่ครับคิดอะไรไม่ออกก๊อปไปก่อนแล้วบอกตัวเองเป็นเจ้าของนะครับ แต่งตัวกาลเทศะไม่มีเลยครับ ไอ้พวกมีปมด้อย หนักเลยแล้วมันยิ่งเป็นเยอะครับอาการหนักขึ้นทุกวันแล้ว <laughs> หมอคงไม่ให้เข้าโรงพยาบาลแล้วครับมาถึงปิดประตูหนีแล้ว สมแล้วที่มาจากคนป่าเลยไม่รู้จักกาลเทศะนะครับ เขาเป็นพัฒนาไปมากพัฒนาลงไปมากเลยนะครับ <laughs> อะไรกันครับเนี่ยโอ้โหอยากได้จัดครับ ซ้อมไว้อนาคตเอาแบกปูน <laughs> คนประเทศนี้เป็นกล้วยอะไรนักหนาทำแต่อะไรอุบาทอุบาททุกเรื่องเลยปล่อยเขาทำไปเลยครับตลกดี มีเรื่องให้ขำทุกวันเลยครับ <laughs> ยาแถวบ้านเยอะ ยังขาดอีกยาอีกเหรอ <laughs> น่าจะเป็นชุดนอนด้วยนะนะครับ มันบอกไว้กับชุดออกกำลังกายนั่นน่ะสิ ไม่รู้สี่รู้แปดนะครับเอาหมดนะครับฝึกไว้กำลังแบกปูนท่ามันได้เลยครับ กุหลาบเวียงพิงอีด็อก <laughs> อีดอก <laughs> เอานะครับธรรมชาติมากจ้าโอ้โหนะครับ <laughs> เหมือนบ้าเหอะสงสัยใส่นอนได้เลยบ้างอยากรู้ชุดนอนเป็นลายธงชาติด้วยครับปอกหมอนอะไรเงี้ย <laughs> ทาสีบ้านลายธงชาติ <laughs> รับยาช่องหนึ่งจ้าผมว่าไม่ต้องรับยาครับ ส่งเขาอะไร ส่งเขาลานประหารได้เลย <laughs> คิดว่าเท่ครับเขาคิดว่าเท่ อาการน่าจะหนักโอ้โหหนักมากครับทรงเนี้ยหนักนะครับ <laughs> ของแท้ นะครับ ดีครับมีเรื่องตลกทุกวันเลยนะครับ <laughs> เหมาะสมมาก เกินเยียวยาใช่เกินเยียวยาครับยาขนาดไหนก็เอาไม่อยู่นะครับดู มีอะไรกันมีฟิตเนสโค้ชยืนใส่ยังใส่ชุดไทยนะ <laughs> เสลอครับสมองเปื่อยโอ้ยยังไม่เปื่อยสมองมีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับปยอครับใช่ครับปยออ่ะก็ประมาณนี้ครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับมีคลิปใหม่ๆได้ติดตามกันทันนะครับสวัสดีครับ